รายงานข่าวล่าสุดออกมาเผยว่าการฉายตัวอย่างเกม สาม นาทีในงาน The Game Awards นั้นต้องจ่ายมากถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ จากแหล่งข่าวของสำนักข่าวโคตาคุออกมาเผยว่าค่าใช้จ่ายในการฉายตัวอย่างเกมที่มีความยาวถึง สาม นาทีนั้นอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทีเซอร์ขนาด หกสิบ วินาทีนั้นมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเกณฑ์ราคานี้ถูกตั้งโดยคุณ geoff keighley เจ้าของและพิธีกรของงาน The Game Awards นั่นเอง ซึ่งก็มีแหล่งข่าววงในออกมากล่าวเพิ่มเติมว่าเรทราคาในการฉายตัวอย่างนี้อาจมีราคาสูงขึ้นไปอีก เมื่อลองคาดการณ์จากรายจ่ายของแต่ละสตูดิโอในช่วงปีที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้น ทางงานก็มีการขายบัตรให้กับสตูดิโอเพื่อเชิญชวนแขกเข้าร่วมงานเพิ่มเติม แหล่งข่าวนี้ก็ได้มีการพูดถึงค่าย Sandfall Interactive ผู้สร้างเกม Expedition สามสิบสาม ได้ซื้อตั๋วจำนวน สามร้อย ใบ มูลค่า สามร้อย เหรียญต่อใบ เพื่อให้ทีมผู้พัฒนาทั้งหมดสามารถเข้าร่วมงานได้ แต่ไม่ใช่ทุกสตูดิโอที่เข้าร่วมนั้นจะสามารถส่งผู้พัฒนาส่วนใหญ่เข้าไปร่วมได้ เพราะเดิมทีจะเข้าได้แค่ สอง คนเท่านั้น